สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับพันธุกรรมดีๆราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องวันนี้พบกันอยู่ที่คอกของ เอ ที Farm ครับพี่น้องงัวงามอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับอ่ะก่อนอื่นไปทักทายกับน้องอุ๋ยเลยครับผมน้องอุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอทีฟาร์มค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็ได้งัวมาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ แม่ลูกสองหมื่นกว่าบาท แล้วก็
แม่ลูกสองหมื่นกว่าบาท
แม่นชุดครอบครัวก็มีค่ะ
มีชุดตั้งฟาร์มพร้อมเนาะ
งัวใกล้คลอดก็มีค่ะ
วัวท้องแก่ๆเนาะกินน่องก็มีเนาะพิกัดตั้งอยู่บ้านไหนครับผม
จ้าแม่น บ้านหนองคูขาดค่ะ ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับบ้านอยู่ไกลๆกับทางเดียวกันกับเส้นบ้านท้าวเงาะนะครับพี่น้อง
จ้ะ
เลยมาผ่านมานี่ก็แวะมาเยี่ยมมายามกันได้เนาะการรับประกันตำหนิกับสากลทั่วไปเนาะ
แม่นค่ะ
การขนส่งส่งจะกิโลครับผม
ส่งฟรีร้อยห้าสิบโลค่ะ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกแต่ส่งได้ทั่วไทยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
พี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ตะวันออกตะวันตกครับอยากได้ก็โทรมาครับส่งได้ทุกตัวครับตัวเดียวสองตัวสามตัวสิบตัวส่งได้หมดเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเอาบ่เสียแล้วครับไปชมกันตัวแรกเลยครับผมขออนุญาตพาพี่น้องไปตัวแรกครับพี่น้องไซส์ใหญ่ๆครับอ่าหัวใหญ่นะครับพี่น้องคนสูงนี่สูงร้อยว่ามันร้อยแปดสิบเลยครับ
ร้อย ร้อย
อ่าหัวสูงร้อยสี่สิบห้าเนาะเป็นแม่ท้องสถานะท้องกี่เดือนครับ
ท้องใกล้สิออกแล้วแหมอ้าย
ท้องใกล้สิออกแล้ว
ประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่งว่า
ประมาณบ่ถึงสิบมื้อเนาะ
จ้ะแม่น
ประมาณบ่ถึงสิบมื้อครับสำหรับท่านใดที่ต้องการงัวท้องแก่ครับเอาไปล่อกินน่องรุ่นเพศเอาครับท้องพ่อไดครับตัวนี้
ให้มันลงก่อนค่ะ ผมโตจ้ะ
โคมโตเนาะตีโคมโตครับเอกสารใบหลอดบ่มีเฮาก็ตีโคมโตบางทีบางครั้งเพิ่นอาจจะโคมหลอดมากอะไรตีทับหลอดมากอะไรนะครับพี่น้องเป็นท้องที่ไรครับ
ท้องตัวที่สองค่ะ
ท้องสองเนาะเก้าเดือนพี่น้อง
จ้ะ
อีกบ่ถึงสิบมื้อน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งคลอดครับตำหนิมีหม่องใดบ่ครับผม
ตอนนี้บ่มีค่ะ
บ่มีนะครับอ่างๆใหญ่ๆแบบนี้ตำหนิบ่มีหม่องไหนเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นเจ็ดค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพัน บาทวัวท้องเก้าเดือนครับพี่น้องน่าจะบ่เกินอาทิตย์นึงครับพี่น้องเอาไปล่อรุ่นเพจเอา
แล้วย่างเพิ่นเบิ่งดู
เอายางเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นก็ว่ามันสิบ่เห็นย่าง
เออนี่พี่น้องเดินการเดินการยางก้าวปกติครับท้องแก่นะครับพี่น้องท้องแก่ล่อกินน่องใส่ใหญ่ๆแบบนี้แหละครับอ่ะผู้ใดอยากได้งัวใหญ่ๆครับพันธุกรรมดีๆเอาไปรุ่นเพจเอาแถมน้องงัวไปอีกเนาะน้องใหญ่นะครับพี่น้องเพราะว่าตัวใหญ่
เอาไปเก็บผักอีเลิศท่าเลย
<laughs> เตรียมเลยครับเตรียมผักอีเลิศครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับพี่น้องต่อรองได้นะครับต่อรองได้แล้วก็ไม่ไกลส่งฟรีครับส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับส่งในทั่วไทยนะครับพี่น้องเบิ้งแข้งขาตัวใหญ่นะครับงัวใหญ่ งัวกระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่ครับ ลูกออกมากก็สิตัวใหญ่ได้แม่ละครับพี่น้อง เอาตัวต่อไปเลยครับผมชุดต่อไปพี่น้องเป็นชุดใหญ่ครับเป็นชุดตั้งฟาร์มต้องถอยห่างๆนะครับขออนุญาตถอยห่างๆครับพี่น้อง เป็นชุดสามแม่ครัวเนาะ
แม่นค่ะสามแม่ลูก
สามแม่ลูกครับพี่น้องเป็นแม่เท่าโบสครับแต่ว่าลูกสาวแดงโบสสองตัว
แม่นจ้ะ
เป็นพี่สาวกับน้องสาว เอาลูกไผ่ละบัดนี้
มันมันบ่มีใบมันนำใบใบเพิ่นใบเพิ่นเสียแต่ว่าเป็นลูกหลอดทั้งสองทั้งสองทั้งสองตัวเด้
บ่มีใบเนาะเฮา เป็นลูกหลอดทั้งสองตัวพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอาแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
แม่สูงร้อยห้าสิบลูกสาวตัวนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับพี่น้องอายุก็สิปีแล้วเนาะ
ลูกสาวนี่ได้ก็ได้ปีกว่าอันนี้หัวก็ได้ สองเดือนกว่าค่ะ
ตัวนี้ปีกว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ได้สองเดือนกว่าครับพี่น้องอ่าแม่เพิ่นติดกระทบมาในเรื่องโครงสร้างครับ
แม่นค่ะ
อ่านี่เฮายกยกชุดเลยเนาะ
ยกชุดค่ะยกชุด
นี่ครับพี่น้องง้อง้อพี่สาวเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิไล่มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ลูก ตัวนั้นน่าจะร้อยสี่สิบแล้วมั้งตัวเอื่อยมันน่ะ
โตเอื้อยสูงร้อยสี่สิบแม่สูงร้อยห้าสิบครับ
จ้ะแม่น
อ่าตำนี้บ่มีหม่องใดเนาะ
มีแต่นมติ่งหล่ะนมแม่มันน่ะ
นมติงแม่ทำไมพี่น้องเบิ่งบ่ต้องไปผสมแยกเพศยากครับพี่น้องแม่นี่ให้แต่ลูกแม่
งัวงัวแม่นี่ให้ลูกตัวแม่เบิดทั้งสามตัวค่ะนี่ลูกนี่ลูกตัวที่สามมัน
โอ้เคย เอานี่ตัวที่สามเนาะตัวแรกกับตัวแม่ติ
จ้ะแม่น แม่นค่ะตัวแรกกับตัวแม่
ไม่พี่น้อง
บ่ต้องไปแยกเพศยากงัวตัวนี้
บ่ต้องไปแยกเพศยากหาบ่ได้นะครับนี่ โอ้ตั้งแต่ผมถ่ายมาลูกสามตัวลูกตัวเมียหมดนี่ครับเบิดทุกตัวนี่บ่ธรรมดาครับ
ตัวเมียทั้งหมด งัวอยู่กับบ้านเนี่ย
ครับเพราะว่าเฮาเห็นเพราะว่าตัวนี้เฮาเห็นตั้งแต่เพิ่นเลี้ยงตั้งแต่โดนๆเนาะ
แม่นก็ซื้อไปจังนี้แหละอ้ายบัดนี้เพิ่น
อ๋อตัวนี้เนาะ
จ้ะแม่นเพิ่นเลยขายออกมาเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวแล้ว
ครับพี่น้อง เป็นงัวที่เพิ่นขายเคยขายเป็นตัวนี้ครับเพิ่นเลยรู้จักที่มาที่ไปนะครับเอาสามแม่ลูกโคมใหญ่ๆนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเก้าค่ะ
สามตัวนี้นะ
แม่นห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง
จ้ะแม่น
แม่ อีกบ่โดนก็ได้ทับครับลูกตัวนี้อีกบ่โดนก็ได้ทับอีกแล้ว
ตกตัวละหมื่นกว่าบาท
เออถึงตัวละหมื่นหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องประมาณหมื่นหก
แล้ว ต่อได้อีกค่ะต่อได้อีกต่อได้อีก
เออพี่น้องเอา ห้าหมื่น เก้าพันบาทต่อรองได้ครับ
เก้าพันบาท จ้ะ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับ ราคาตรงกันกับเกินส่ง บางค่าก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบโลก็ส่งฟรีได้นะครับพี่น้องอ่ามันยืดหยุ่นกันได้คุยกันได้ลูกสาวตัวนี้ก็ดีนะครับแข้งขาดี นี่ลูกสาวตัวใหญ่ ครับแม่เพิ่นได้เรื่องโครงสร้างเนาะเพิ่นติดกระทบมาเพิ่นก็เลยใจลูกตัวใหญ่
แม่นจ้ะ แม่ติดหู
สูงครับไปเหรียญทางอื่นล่ะครับพี่น้องคุณ สามแม่ลูกนะครับพี่น้องห้าหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ครับ อ่ะสวยๆเลยครับพี่น้อง เอาตัวต่อไป แม่ลูกอ่างใหญ่ๆครับพี่น้องแม่อ่างใหญ่หนาลึกครับลูกเป็นลูกผู้เนาะ
ลูกผู้จ้ะ
ลูกตัวผู้ลูกได้ยักมือแล้วครับผม
ยี่สิบกว่ามื้อค่ะ
ลูกได้ยี่สิบกว่าวันอันนี้ทับโตทับหลอด
ทับโตค่ะ
ดีทับโตเลยเนาะอ่าเป็นลูกโตที่ไหนครับ
แม่น ลูกตัวที่สองค่ะ
ลูกตัวที่สองครับแม่เป็นแม่งัวที่อ่างใหญ่ครับพี่น้องหนาลึกครับสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบ
สูงประมาณร้อยสี่สิบเป็นลูกตัวที่
ตัวที่สองค่ะ
น่า จะเป็นตัวที่สองเนาะพี่น้องเบิ้งแข้งขาครับพี่น้องลูก
จ้ะแม่น
ลูกได้ยี่สิบมือปะ
ยี่สิบยี่สิบกว่ามื้อนี่ล่ะ
ยี่สิบกว่ามือครับพี่น้องลูกแม่แดงนวล
แม่น
ลูกแดงเข้มเลยครับพี่น้อง อ่าตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ตำหนิบ่มีค่ะ
หนังหนาดีนะครับพี่น้องเอาสายขุนครับอนาคตพอพันธุ์ครบนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
อันนี้เอาราคาขายส่งฟรีร้อยห้าสิบโลเด้อค่ะ
ราคาขายรวมส่งฟรีเลยเนาะเป็นราคาขายเลยนะครับพี่น้อง
แม่น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยกับแมงวัวตัวใหญ่ๆแล้วก็ลูกปูแดงๆแบบนี้พี่น้อง
ลูกหล่อๆ
ลูกนี่ครับพี่น้องหนังหนาแดงดีนะครับแดงสดเลยครับตำหนิไม่มีนะครับ
จ้ะ
แม่เพิ่นได้เง่าเนาะแล้วก็หนาใหญ่ครับ
อ้วนลึกค่ะแม่มันน่ะ
เออเป็นงัวที่งัวดูกหมู
เป็นงัวดูกหมูค่ะงัวจั่งซี้บ่จ่อยเป็น
เอองัวดูกหมูนะครับพี่น้องนี่มุ้ยจอยบ่เป็น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ราคานี้รวมส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยพี่น้องเบิ้งฟังนี่ก่อนพี่น้องเบิ้งเปียโค่นหางครับหนาใหญ่เด้อครับพี่น้องเป็นงัวโอ้เจ้าเนื้อครับพี่น้องเนื้อหนังหลายครับอ้วน
จ้ะ
<laughs> อ้วนแข้งขาใหญ่ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นราคารวมส่งหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยตัวต่อไปเลยครับตัวต่อไปเป็นแม่ลูกเอาแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องหนังหนาๆยืนงามๆตัวนี้แหละครับลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
บ่มีใบค่ะ
บ่มีใบเนาะอ่าพี่น้องเบิ่งเดือนหนังต้นโตเอาอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
แม่น ประมาณสี่เดือนค่ะ
ประมาณสี่เดือนนะครับเป็นลูกสาวตัวดีนะครับพี่น้องลำตัวยาวครับนี่นอกตั้งหลังตรงดีอายุสี่เดือน
จ้ะ
อ่าสวยๆเลยครับพี่น้องหนังหนาๆแบบนี้อ่าเกิดจากแม่ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าแม่เขายาวตัวนี้ครับพี่น้องสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ค่ะ
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเนาะเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สองค่ะ
เป็นลูกตัวที่สองตำหนิมีหม่องไหนบ้างครับผม
ตำหนิบ่มีค่ะ
ตำหนิไม่มีนะครับรับประกันตำหนินะครับพี่น้องอ่ะเป็นลูกตัวที่สองลูกสาวตัวนี้อ่าครบนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเฉลี่ยแล้วก็ถูกตัวละหมื่นหกครับพี่น้องอ่ะ
จ้ะแม่น
นี่คือราคาก่อนต่อนะครับพี่น้องต่อรองได้ครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับแม่ตัวนี้แหละครับอ่างใหญ่ๆตัวนี้ครับสูงร้อยสี่สิบบวกครับแล้วก็ลูกสาวตัวดีๆตัวนี้แหละครับพี่น้องเอาไปขุนเอาข้าวเดียวสวยเนาะตัวนี้เนาะถือว่าให้ลูกเก่งครับลำตัวยาวนะครับสามหมื่นสองพันบาทครับแม่ลูกสวยๆครับพี่น้องประกันตำหนินะครับตัวต่อไปเลยครับชุดต่อไปเอาเป็นชุดตั้งฟาร์มครับพี่น้องเป็นชุดสามตัวเนาะ
ลูกตัวดีค่ะ แม่นจ้ะ สองพัน จ้ะแม่น
อ่าตัวแรกนะครับเป็นโคมแรกเป็นแม่ลูกครับ
ลูกตัว
แม่ลูกคมนี่เนาะแม่ลูกเป็นลูกผู้เนาะ
แม่นจ้ะลูกตัวผู้ จ้ะ
ลูกผู้ได้จักมือจักเดือนละครับ
ลูกผู้ได้สามเดือนกว่าค่ะ
ลูกผู้ได้สามเดือนกว่าแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
แม่สูงเกือบร้อยห้าสิบครับร้อยสี่สิบเจ็ดครับลูกผู้ได้สองเดือนกว่าเอาพี่น้องมือนี้เด็กน้อยหลายนะครับพี่น้องเป็นลูกโตที่ไหนครับ
จ้ะแม่น ลูกตัวแรกค่ะ
ลูกแรกพร้อมเนาะแม่สดๆนะครับพี่น้องแม่ใส่ร้อยสี่สิบเจ็ดครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับตำหนิไม่มีแล้วก็หัวสาวหน่อยตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะแม่น
อ่าตัวนี้ได้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้ประมาณหกเดือนค่ะ
ประมาณหกเดือน
จ้ะแม่น
หมายถึงว่าเขาขายชุดสามตัวเลยเนาะ
ชุดตั้งฟาร์มเนี่ย
เอาชุดตั้งฟาร์มพี่น้องได้ครบทุกชุดทั้งผู้ทั้งแม่
แดงดีบ่มีด่างค่ะงัวชุดนี้
สีแดงสามตัวเลย
แม่น
เอาสามตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องแม่เป็นงัวตัวใหญ่นะครับพี่น้องสูงเกือบร้อยห้าสิบครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
จ้ะ จ้ะแม่น
ต่อได้อีกบ่
คุยได้ค่ะคุยได้
ต่อรองได้อีกครับพี่น้องแล้วก็ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับพี่น้องเงินสามหมื่นหลักสามนะครับพี่น้องหลักสามหมื่นได้งัวสามตัว
คุยได้ส่งฟรี หัวสามตัวหัวแดงสามตัว
ใส่ใหญ่ๆงัวแดงพร้อมแดงโบดพร้อมตำหนิบ่มีนะครับ
แม่นจ้ะ
ตำหนิบ่มีรับประกันตำหนิครับพี่น้องสามตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทต่อรองได้แถมส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้องตำหนิบ่มีครับสวยๆเลยครับตัวต่อไปเลยครับตัวต่อไปเอาแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะแม่น
ครับแม่สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองครับเป็นลูกสาวลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
หกเดือนค่ะ
ลูกสาวหกเดือนครับพี่น้องอ่าแข้งขาใหญ่ดีนะครับพี่น้องลูกเพิ่นเคยเป็นลำปีป่ะครับตัวนี้
เคยเป็นค่ะโดนแล้ว
เคยเป็นหายเรียบร้อยครับพี่น้องแต่ว่าแจ้งพี่น้องไว้ก่อนครับนี่หายเรียบร้อยครับส่วนมากงวดที่เคยเป็นลำปีเพิ่นก็จะมีภูมิต้านทานนะครับเป็นลูกโตที่ไหนครับนี่
ลูกตัวที่สองค่ะ
ลูกตัวที่สองครับพี่น้องเอากินนมให้เบิ้งเลยครับพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบสองแม่ผสมไป
ยังค่ะท้องว่าง
แม่ตีท้องว่างแล้วกันเนาะครับพี่น้องแต่ว่าใจลูกงามนะครับพี่น้องแม่สีนวลๆอ่ะลูกแดงครับแดงแข้งขาใหญ่ดีลูกประมาณห้าหกเดือนนี่ครับพี่น้องโค่นหางใหญ่ๆครบนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
จ้ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าค่ะ
ตัวใหญ่ๆนี่นะครับ
จ้ะแม่น
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องบ่ถึงตัวละหมื่นสี่เนาะ
แม่นอะ
ปาดงวดตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
ต่อได้อีกค่ะ
ต่อได้อีกอ่าสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องต่อรองได้ครับแถมมาส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับราคาส่งคันแม่นเข้าไปซื้อน้ำสนามกับกิโลละยี่สิบบาทพวกนี้เนาะ
แม่นน่ะ
สามพันหมดเลยร้อยห้าสิบโล
<laughs>
อันนี้คือการบริการนะครับพี่น้องบริการให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงกันครับอ่าบ่คิดค่าส่งครับร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับราคานี้ต่อรองได้แถมส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทย สวยๆเลยครับ พี่น้องสำหรับผู้งบว่าหลายนะพี่น้องคอยเลี้ยงต่อยอดเอาครับพี่น้องเงินสองหมื่นกว่า อีกบ่โดนแม่กระทับครับลูกก็ใหญ่ไปหนาครับนี่ลูกเป็นไก่เป็นสาวแล้วอ่าตัวต่อไปเลยครับ ที่เด็ดของมันอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องสายขาวครับสำหรับผู้ใดมักสีแบบ ขาวๆนวลๆสาดตาเนาะ สถานะเป็นยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องแก่แปดเดือนกว่าแล้วค่ะ
ท้องแปดเดือนกว่าครับพี่น้อง อันนี้ท้องพอไดครับผม
โคมโตคือกันค่ะ
เอาตีโค้มโตแล้วเนาะเอาตีง่ายๆพี่น้องหางลามสวยครับพี่น้องหัวงามครับ
แม่น
เป็นท้องที่ไหนครับนี่
เป็นท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองเนาะตีโค้มโตครับท้องแปดเดือน
แม่น
ความสูงวิธี
ร้อยสี่สิบแปดค่ะ
ร้อยสี่สิบแปดครับพี่น้องตำหนิไม่มีเนาะ
ตำหนิบ่มีค่ะประกันตำหนิ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งรอบๆตัวให้พาพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ เบิ้งผัวหางครับพี่น้องงามครับพี่น้องลากดินเลย นมสี่ไม่มีติ่งเนาะ
จ้ะ
ท้องแปดเดือนท้องสองเป็นท้องที่สองครับ
จ้ะ แม่น
เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับพี่น้องเนี่ยรอใจเย็นๆนิดนึง พี่น้องนี่เอาไปล่อกินน้องได้เลยครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นแปดค่ะ
สองหมื่นแปดพันบาทนะครับท้องแปดเดือนครับตัวสูงร้อย
สี่สิบแปด
สี่สิบ สี่สิบแปด
แม่น
เกือบเกือบร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องแม่นี่เอาผู้ใดมักงัวขาวครับพี่น้องสะอาดสะอาดตาแบบนี้ครับแล้วก็ท้องแก่ครับแปดเดือนรอกินน้อง ซ้ำในงัวสองตัวเนาะ
แม่นจ้ะ <chuckles>
เดือนหน้าก็ได้สองตัวครับเป็นรุ่นเพศเอาสองหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องซื้องัวแถมลูกในท้องแล้วก็แถมน้องงัวอีกครับพี่น้อง สวยๆครับตำหนิไม่มี นี่แหละครับที่เด็ด สายขาวครับพี่น้องที่เด็ดสายขาวราคาสองหมื่นแปด ท้องแปดเดือนนะครับพี่น้อง เบิดไหมครับวันนี้
หมดแล้วค่ะ
เบิดแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาฝากเบอร์ท้ายคลิปด้วยครับผม
อ่า ช่องทางการติดต่อเด้อค่ะ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองเจ็ดสามห้าสองหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้แหละค่ะ
ครับผมอ่า เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก เอ ที ฟาร์มวัวลูกผสมภาษาไทยค่ะ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้โชคๆมันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ